Thailand แล้วก็เฟสนะฮะ 2020 นะขณะนี้นะฝนกำลังจะมานะครับเด็กๆทำไงต่อนะ FC นี่บรรยากาศที่นี่นะจะมี นี่ครับแบรนด์นะเพลงสกูนะมาขายอะไรด้วยนะไม่ใช่ขายมาแจกด้วยนะแล้วมีขายอะไรที่บูธด้วยนะ FC นี่มีการไลฟ์สดกันอยู่นะมีการทวงอยู่นะ นี่ นะพื้นที่สวยงามจริงนะ FC ก็จะมีของแจกนะจากเฮงสกูลด้วยนะฮะ FC มีการเล่นเกมบริเวณนี้ด้วยนะฮะ นี่นะ18 บวกนะครับระวังด้วยนะ สวัสดีครับมี FC นะ ก็ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง อ๋อได้สติ๊กเกอร์ครับแล้วก็เดี๋ยว เอามาต่อแท็กแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าโอเคนะ สวยงามจริงนะอ่ะวันนี้นะดูนะดูวันนี้นะทำอะไรต่อนะ โอ้โหโบกไม้โบกมือกันนะครับ FC นะ18 บวกนะครับ FC ขณะนี้ทำอะไรต่อละ นี่นะ ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กนะ FC แต่ว่ารับอยู่ในสนามที่2นะครับเป็นการ test ระบบของเครื่องยนต์นะแต่อะไหล่นะต่างๆที่อยู่ใน ขายในงานนะครับของ NT4 นี่ เยอะแยะเลยนะฝนกำลังจะตกนะครับแต่ว่านี่นะบริเวณนี้นะหน้าห้องน้ำห้องท่านะวัยรุ่นเยอะนะ คืนนี้นะจัดแน่นอนเลยนะครับ นะ บริเวณนู้นเป็นจุดสตาร์ทนะฮะแล้วก็มาฝั่งนี้นะลักษณะเป็นแบบนะ test ระบบนะ FC test ระบบนะฮะ คนไหนที่นะซื้ออะไรนะครับอยู่ในบูธนะก็สามารถที่จะมานะฮะ test ระบบได้เลยนะฮะ FC นี่8 บวกนะฮะ FC นี่ เอามีการเว้นในสนามที่2นะ FC เมื่อกี้เป็นการเว้นในสนามจริงนะครับครั้งแรกนะก็โอเคแล้ว FC อ่ะ แชร์ไป มุ่งมั่นของนะ อะไรที่อยู่ใน ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ FC เบลเอ็กซ์ก็มาด้วยนะฮะ เป็นผู้นำเลยนะเบลเอ็กซ์นะครับแล้วก็ในนี้เบลเอ็กซ์ก็นะฮะ พยายามสร้างแบรนด์ตัวเองเพื่อจะมีการแข่งขันครับ ในสนามกันด้วยนะ FC นะมันมีการยกล้อข้ามช็อตด้วยนะเรามาลองดูได้สิ นี่ บริเวณนี้ชิวๆเลยนะ ทุกคนใฝ่ฝันอยากเป็นนะฮะ อยากเป็นนักขับนะต้องมีการเข้าคอร์สกันนะฮะที่นะ ในงานที่เขาจัดการแข่งขันนะประชุมนะฮะ ต้องพยายาม ดูข่าวสารนะที่ไหนบ้างนะมีการ สมัครนะนักขับหน้าใหม่นะ แต่ที่นี่นะบริเวณนี้คือน้องๆหนูๆที่ ต้องการนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ FC นะ ช่วงนี้ฝนกำลังจะตกนะเด็กๆทำไงต่อนะ FC ขอบคุณครับ